นางเอกสาวอั้ม พัชราภาเปิดใจถึงสาเหตุช่วงหลังๆมาไม่ค่อยจะรับงานเพราะกลัวความเสี่ยงของโควิดนั่นเอง ลั่นจะไม่รับงานถ้าเงินไม่มากพอเพราะต้องระวังหลายอย่างโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุมากแล้ว โดยสาวอั้มเผยว่าจะไม่รับงานถ้าเงินไม่มากพอ ต้องคำนึงถึงความเสี่ยงที่ออกมาด้วยเพราะเสี่ยงทั้งตัวเองอาจจะไปแพร่เชื้อหรือไปรับเชื้อเข้ามา ในบ้านที่มีครอบครัวอยู่โดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ก็อายุมากแล้ว หากติดเชื้อขึ้นมาก็รู้สึกแย่ที่ทำให้พ่อแม่ติดเชื้อหรือป่วยเพราะตัวเองทุกครั้งที่ออกข้างนอกกลับบ้านก็ต้องกักตัวเองแยกกินอาหารไม่ใกล้ชิดที่บ้าน 5-6 วันเพื่อดูอาการและหมั่นตรวจ ATK แบบวันเว้นวันกันเลยทีเดียวจนกว่าจะมั่นใจ ซึ่งหลังจากที่ชาวเน็ตได้ฟังบทสัมภาษณ์นี้ของสาวอั้ม พัชราภานะคะ ก็ออกมาคอมเมนต์กันมากมายเลยทีเดียว โดยบางคนนะคะเขาก็บอกว่าอั้มเขาโดดงอยู่แล้วไม่แปลกเพราะคนป่วยเป็นโควิดอาการหนักและเข้าใจอั้มเลย ยืนหนึ่งในวงการนี้จริงๆ อายุทำอะไรอั้มไม่ได้จริงๆ สวยน่ารักใจดีมีน้ำใจต่อคนอื่นและอีกคนนึงนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเรามีสิทธิ์เลือกเราก็เลือกที่จะไม่รับและไม่ออกไปไหนเหมือนกันเพราะกลัวติดโควิดมากๆ แต่สุดท้ายก็ไม่รอดดันติดจนได้มันมาทรมานมากๆ เพราะร่างกายเราไม่ดีอยู่แล้ว